你好，朋友们好，我是好，我叫贺琴十一号。今天我来讨论是啊，小站的心愿是这个，你们来看看他的视频，来看看。那我们开始吧，开始。没想到老板的心愿是这个ก็คือคิดไม่ถึงนะคะว่านี่คือความปรารถนาของบอสหรือว่าเหลาป่านก็คือเจ้าของนั่นเอง ในตัวเหลาป่านนี้นะคะเขาก็หมายถึงเสี่ยวจ้านั่นเองค่ะใครชื่อปะไปไปดูกันเลยค่ะทุกคน
我要吃火锅。我要吃火锅。
เสี่ยวจ้าน他说我要吃火锅นะคะ我要吃火锅เนี่ยเขาก็บอกว่าฉันฉันจะกินต้องการจะกินหม้อไฟมากหรือซุกี้นะคะถ้าตัวซับนี่เขาก็บอกว่าอ้ามถ่ายก็คือจัดไปเลยจัดไป等等没有那么容易先玩个游戏吧ก็คือรอก่อนไม่ได้ง่ายขนาดเลยต้องเล่นเกมกันก่อนสักเกมนะคะทุกคน มามาดูกันต่อ ก็คือนะคะเสี่ยวจ้าเขาก็บอกว่าเนี่ย
结束了一天忙碌的工作，没想到回到酒店，
เรามาเล่นเกมทายใจกันเถอะนะคะแล้วเขาก็บอกว่า 来吧来吧ก็คือมาเริ่มนะคะ
你们还要让我来玩东西南北的游戏。既然你们这么想玩，
来吧游戏玩游戏
那就来玩吧。来吧，
三二一ก็คือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
三二一，三二一，
他说他输
我输了，所以
ก็คือเขานะคะแพ้แล้วดังนั้น
你选东东三东三西三，东三跟西三是吧？
ตรงซาเขาก็เลือกตะวันตก
一二三，深蹲两个，一二三，花式夸自己一句。我没有，我没有作假啊。
เขานะคะก็พลิกไปพลิกมานะคะแล้วก็ได้อันแรกก็คือให้
东三，深蹲两个，西三，
เชิญตุนนะคะก็คือ
花式夸自己一句，深蹲两个先来吧。
squat squat แล้วก็อีกอันนึงก็คือนะคะให้ชมตัวเองก็
一，
น่ารักมากเลย
来，来两个，以免对我太善良了。然后花式夸自己一句。怎么花式啊？最近凡尔赛很火。
หลังจากที่เสี่ยวจ้านก็คืออาเชิญตุนเสร็จแล้วนะคะก็คือลุกนั่ง squat ไปเสร็จแล้วเสี่ยวจ้านก็บอกว่ามาชมตัวเองกันดีกว่าก็คือหัวหัวชื่อควานะคะก็ มาชมตัวเองกันหัวชื่อควาจื้อจีเสี่ยมาชมตัวเองกันสักนิดนึงนะคะเขาก็บอกว่าเออไม่รู้จะชมตัวเองอะไรอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะกำลังคิดนะคะนี่ก็คือมันจะแปลว่าหน้าหลีนะคะ ก็ กำลังใช้สมองนะคะ
没关系，拍完这个戏再减肥，而且你现在挺好的，饱满，胶原蛋白。
เขาบอกนะคะว่าตอนเนี้ย คอยแล้วก็คือเหมือนตอนเนี้ยเล่นเกมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยคอยลดน้ำหนักตอนเนี้ยดูอวบอิ่มแล้วก็ดูมีคอลลาเจนมากๆเลยหน้าเขาดูมีคอลลาเจนมากเขาบอก
啊，放过我吧，再来一次，三二一，
เขาบอกปล่อยเขาไปเถอะมาเล่นเกมกันเล่นเกมกันนะคะแล้วก็บอกว่าตาคุณเล่นแล้ว
哼，你你自己来弄，我要北三，自拍一张，自拍。
ซื้อผายนะคะทีมงานเขาบอกว่าให้เสี่ยวจ้านซื้อผายก็คือ เซลฟี่นะคะ
用作你的朋友圈的封面背景，用一天就好了，好吧？期待哦。 <laughs> 我要南四，没有，没有是吧？没有就我来想。我要吃火锅。
เสี่ยวจ้านก็ ยังชวนอีกนะคะว่าอยากกินหม้อไฟอยากกินหม้อไฟแล้วทีมงานเขานะคะก็เตรียมหม้อไฟมาให้เสี่ยวจ้านเหมือนที่เสี่ยวจ้านอยากทานนะคะ
哇，你你也太贴心了吧！鸳鸯锅跟麻辣，
สมใจมากเลย
鸳鸯火锅和麻辣牛肉火锅。
เสี่ยวจ้านนะคะก็พูดว่า หม้อไฟเนื้อเหรอ หม้อไฟนะคะเยือนหยางและหม้อไฟหม่าล่าเนื้อวัวนะคะที่ทีมงานเขาจะเตรียมมาให้เสี่ยวจ้าน
这是我照片的好好收起。
แล้วบนตัวหม้อไฟนะคะก็คือ这是我照片要好好收起来ก็เหมือนตรงหม้อไฟเนี้ยมันจะเป็นหม้อไฟแบรนด์ที่เสี่ยวจ้านนะคะเป็นพรีเซนเตอร์เขาเลยบอกว่าฉันเนี่ยจะต้องเก็บภาพของฉันเองไว้อย่างดีเลยน่ารัก
真的，我妈在家里吃这个都要把我的照片全部收起来。哎，不是说不是说大家是我妈。
เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากค่ะ真的可爱เขาบอกว่า然后我妈妈吃完了都要把我的照片
真的，我妈在家里吃这个都要把我的照片全部收起来。
อ่า 全部收起来ก็
哎，不是说
แม่ของเขากินมากินหม้อไฟหมดแล้วนะคะแม่ของเขาก็ยังเก็บรูปเขาแล้วแบบดูแลเป็นอย่างดีเลยน่ารัก
不是说大家是我妈。
แต่บอกว่าทุกคนก็ไม่ได้เหมือนแม่ของเขาที่ต้องเก็บรูปเขาไว้นะคะ
哇，好香啊！
好香ก็คือ
先到这吧，让我们好好的吃个宵夜，拜拜。
หอมมาก จาก็บอกว่าวันนี้นะคะขอไปกินข้าวก่อนบ๊ายบายค่ะก็ใจเจียนบ๊ายบาย
好好吃饭，你也是。
แต่จ้าก็บอกว่านะคะกินข้าวให้อร่อยนะคะ好好吃饭เป็นไงบ้างคะทุกคนหลังจากที่ดูจาน reaction หรือว่า เรียบร้อยไปแล้วนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาสอนคำศัพท์ด้วยนะคะทั้งหมดประมาณสิบคำนะคะเดี๋ยวก็ไปดูในช่วงถัดไปกันเลยค่ะสำหรับคำศัพท์นะคะหรือว่าเชิงฉือทั้งหมดสิบคำในวันนี้นะคะที่จาจะมาพูดถึงเลยก็คือคำแรกคำว่าหัวกัวหัวกัวหรือว่าหม้อไฟนะคะในภาษาจีนหัวกัวหรือหม้อไฟเนี่ยเขาจะเป็น
ค่ะทุกคน
หม้อกลมๆอ่ะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนซุกี้ไทยบ้านเรานะคะแต่ส่วนมากหัวกัวเนี่ยเขาจะเป็นซุปแบบหม่าล่าท่างอะไรประมาณนี้นะคะต่อไปคำว่าหัวชื่อควาจื้อจีก็คือแบบมาชมตัวเองสักหน่อยนะคะก็เหมือนมาอวยตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเราอะให้เราคือมาชมตัวเองว่าแบบฉันเป็นคนยังไงฉันเป็นคนอะไรนะคะก็คำที่สามก็คือเชิญตุนนะคะเชิญตุนเนี่ยมันก็คืออ่า การกระทำอย่างหนึ่งก็คือการลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งอย่างที่ในคลิปที่เราเห็นเซียวจ้านเชิญตุนเชิญตุนเชิญตุนเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนตอนแรกเขาเข้าใจผิดด้วยว่าเขาเชิญตุนแค่เหลี่ยง เหลี่ยงเกอร์แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะมากกว่านั้นก็มาดูคำที่สี่กันเลยค่ะคำที่สี่นะคะเราเจอใน part ตอนแรกๆเลยก็คือคำว่าซินหยวนซินหยวนเนี่ยก็คืออ่าเขาจะเรียกว่าอะไรอะความปรารถนาหรอหรือว่าความปรารถนาความต้องการนะคะของคนคนหนึ่งคืออ่ะสมมติจะบอกนะ我我的心愿คือความปรารถนาของฉันอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปคำที่ห้านะคะคำว่าจื้อพายจื้อพายนะคะก็คือเซลฟี่ค่ะเซลฟี่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็คือ ถ่ายรูปตัวเองนะคะก็เปิดกล้องหน้าก็จื้อพายจื้อพายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจื้อพายจื้อพายปะก็ถ่ายรูปนะคะต่อไปน่าวหลี่น่าวหลี่นะคะในภาษาจีนก็จะแปลว่าน่าวเนี่ยมันแปลว่าสมองนะคะส่วนน่าวลี่ก็คือการใช้สมองลี่ก็คือการใช้นะคะน่าวลี่ก็คือใช้สมองอย่างหนักคิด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 เลย คำต่อมาค่ะคำว่า อาหมานจู้นะคะหมานจู้ก็จะแปลว่ารู้สึกพอใจเช่นจะจะบอกว่า我满足ฉันพอใจ我很满足ฉันพอใจ มันก็จะเป็นการบอกนะคะว่าเราพอใจเราพอใจกับอะไรเราพอใจไม่พอใจกับอะไรต่อมาค่ะคำว่าฉวนปู้ฉวนปู้เนี่ยแปลว่าทั้งหมดเลยค่ะทุกคนก็คือมันจะมีความหมายเหมือนคำว่าอีกงก็คือทั้งหมดนะคะฉวนปู้ทั้งหมดค่ะคำสุดท้ายนะคะ ไม่สิไม่ใช่คำสุดท้ายจะพูดตกไปคำหนึ่ง คำนี้นะคะก็คือคำว่า เหมยฉือต้าชื่อชางเซียนก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารนั่นเองค่ะเหมยฉือนะคะก็คืออาหารส่วนต้าชื่อชางเซียนก็คือเทพหรือเซียนเลยค่ะก็คืออย่างที่จาบอกนะคะก็ เป็นด้านผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเลยต่อมาอีกคำนึงนะคะที่จาตกไปก็คือคำว่าเทียซินเทียเนี่ยปกติอ่ะมันก็แปลว่าติดหรือใกล้ชิดนะคะติดแปะ ส่วนเทียซินเนี่ยก็คือรู้ใจรู้ใจกันมากหรือว่าอ่าอยู่ใกล้ชิดกันสนิทเลยก็เนี่ยเทียซินว่าเทียซินนี่ฉันรู้ใจคุณนะอะไรประมาณเนี้ยเหมือนตอนที่เสี่ยวจ้านนะคะได้หัวกัวนะคะคือหม้อไฟแล้วเขาก็พูดว่า你们贴心ก็คือพวกคุณเนี่ยรู้ใจฉันจริงๆเลยนะคะก็วันนี้นะคะคำศัพท์ทั้งหมดสิบคำกับการ reaction วิดีโอของเสี่ยวจ้านนะคะหรือว่า ความต้องการของเขานะคะ เป็นยังไงบ้างคะก็สนุกไหมแล้วก็เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ขอให้ครูอุ้มให้คะแนนหนูเต็มสิบเต็มยี่สิบเต็มเต็มเต็มคะแนนเก็บไปเลยนะคะ ก็ บ๊ายบายค่ะ 再见。